อันนี้คือชุดไหว้นะครับ ที่เขาไหว้เอาไว้ไหว้เจ้ากันนะครับ ช่วงพวก ทุกเทศกาลแหละก็ขายได้หมดนะครับ ตรุษจีน ศาสตร์จีน เชงเม้งอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ ก็ ใครสนใจก็ทักมาได้เหมือนกันนะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายนะครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งหลายนะ เข้ามาในช่องเราได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปนั่งคุยกับน้าโนเลยนะครับ ก็ ไม่ว่างต้องบอกตรงไม่ว่างนะครับ ก็คือ จริงๆมันก็มีเรื่องคุยหลายเรื่องนะ ผมมองเห็นหลายหลายหลายเรื่องเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้หยิบขึ้นมาคุยนะครับ เพราะว่าผมช่วงนี้ก็ งานมันก็ยุ่งนะครับ ก็ ที่บ้านผมนี่ก็แฟนก็ทำชุดไหว้ด้วยนะครับ ก็ต้องไปส่งเขาว่ามันใกล้ตรุษจีนแล้วนะครับ ใกล้ตรุษจีนนะครับ ชุดไหว้ที่อยู่หลังรถเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะครับ ส่งทีก็ มันก็เป็นเทศกาลหนึ่งก็ทำกันหลายร้อยชุดนะก็คิดถึงเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวเราคลิปมาลงให้ดูดีกว่า ดูกันเล่นๆกันลืมกัน <laughs> เดี๋ยวแม่งลืมกันนะครับ ไม่มีคลิปลงให้เลยนะครับ ก็ มุดแฟนผมก็ทำชุดไหว้เป็นก็นั่งพับไปนะครับ ของผมก็ จะทำเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกผมขายรถด้วยนะครับ ขายทั้งรถใหญ่ด้วย ขายทั้งมอเตอร์ไซค์ด้วย คราวนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ย วันนี้จะมาคุยเรื่องหัวข้อมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้นี่ก่อน พาไปดู ชุดไหว้กันดีกว่านะชุดไหว้ อันนี้นะครับคือชุดไหว้นะครับที่ผมบอกนะครับ เป็นชุดไหว้ที่แฟนผมทำนะครับ มีชุดเล็กชุดใหญ่นะอันนี้จะเป็นชุดเล็กนะครับ เดี๋ยวเตรียมจะไปส่งเขาอีก60จริงๆส่งไป เจ้านี้ส่งไปหลายร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าตรุษจีนเนี่ยจะใช้กันเยอะนะครับ แฟนผมก็จะทำอยู่คนเดียวเนาะ เนี่ยกำลังนั่งปั้นอยู่นะครับ เนี่ยก็ต้องทำทีละอันอย่างนี้ นะครับ ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาประกอบกัน นะครับ ก็ ของพวกนี้ใช้ทุกเทศกาลนะครับตรุษจีนปีใหม่ นะครับ แล้วก็ เชงเม้งก็จะใช้นะครับ แต่ว่าน้อยมากอยู่ที่เทศกาลนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อย ก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่งทำคลิป ผมก็เห็นหลายหลายข่าวนะ หรืออะไรหลายหลายเรื่องอ่ะ บางทีอยากจะมานั่งคุยแต่เรามันทำงานอยู่แล้วมันก็เหนื่อย พอเหนื่อยแล้วผมไม่อยากทำอะไรแล้วนะครับ อย่างเงี้ยก็นั่งทำกันเดี๋ยวก็ต้องไปส่งเที่ยงนี้ก็ต้องไปส่งนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องทำมอเตอร์ไซค์ต่อเพราะลื้อออกมาทั้งคันแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูมอเตอร์ไซค์ดีกว่าว่าผมทำอะไรไปมั่ง เนี่ยอย่างเงี้ยไอ้รถคันนี้ผมก็ทำนะ ขายเหมือนกันนะ เนี่ย ฟีโน่เนี่ยนะ ฟีโน่ ปี57หัวฉีดนะ ก็พวกนี้มันต้องเวลาเราซื้อมามันต้องมีเก็บงานบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ไม่ใช่คันนี้นะที่ให้ดูอันนี้ดูให้ดูเล่นๆนะครับ ก็ทำกันไปหรือบางคันก็ขายตามสภาพไปนะครับ นี่คุมผ้าไว้อีกคันอันนี้ผมว่าเดี๋ยวจะไปปั้นเล่นนะครับเดี๋ยว ถ้าเผื่อคลิปนี้ลงไปแล้วมีคนเข้ามาดูเยอะ หมายถึงว่ามีคนสนใจเรื่องซ่อมรถทำรถอะไรพวกนี้เยอะอาจจะทำลงไปให้ดูเล่นๆกันเรื่อยๆ นะตัวนี้เป็น Honda Night นะผมไม่ค่อยได้เจอ นะมันเป็นโช้คคู่ก่อนที่จะเป็น Sonic นะผมเคยเจอแต่ Honda Night ที่มันเป็นตัวนี้ยังเป็นเครื่องเวฟร้อยอยู่นะ เวฟ110 4จังหวะก่อนที่จะเป็นโซนิกเครื่องหม้อน้ำเพราะตูดมันจะเชิดๆตัวนี้จะหายากหน่อยนะ ผมเห็นว่าทรงมันสวยดี นะก็เลย พูดง่ายๆเอามาปั้นทำนะครับแล้วก็เครื่องมันมามันติดแหละแต่ว่า มีระบบน้ำมันระบบอะไรพวกนี้ไม่ค่อยดีเดี๋ยวก็มาเซ็ตใหม่นะครับก็ คุมผ้าไว้ก่อนนะตอนแรกล้างไว้แล้วว่าจะขายทิ้งตอนนี้มองแล้วมันเอามาปั้นขี่ดีกว่ามันทรงมันสวยดีอะทรงมันแปลกๆดีนะเรามาคุยคันนี้กัน มา คันนี้ก็คือ Yamaha Filano นะ ทำไมถามว่าต้องรื้อขนาดนี้เลยเหรอ มันต้องรื้อขนาดนี้แหละนะผมก็ตอนแรกก็ไม่อยากจะรื้อ เพื่อนๆก็ดูเอารื้อขนาดไหนอะ เนี่ย คือรถพวกเนี้ย มันไม่มีอะไรเลยนะคือเครื่องมันมีอยู่แค่เนี้ย ฝ่ามือเนี่ยกองเดียว นะแต่ว่าเปลือกมันอะเปลือกมันอูมคุมรถ นะมันแล้วมัน เวลาเป็นอะไรทีหนึ่งเกี่ยวกับพวกทาง ถ้าเกี่ยวกับพวกคาบูอะไรพวกนี้นะ เราสามารถรื้อออกมารื้อเก๊ะมันออกมาได้ แล้วมาทำตรงนี้ได้แต่คราวนี้ไม่ใช่ นะรถคันนี้ จอดนานนะครับจอดไว้เจ้าของจอดไว้พักใหญ่หนูมันขึ้น นะครับขึ้นมาสายไฟมันเล่นสายไฟนะครับคราวนี้ งานพวกนี้ผมส่งช่างไปดีแล้วนะ ผมเอารถคันนี้ไปให้ช่างเขาทำทีแล้ว นะครับ ก็ ตอนแรกมันมาการมันคือขี่สัก บิดความเร็วสัก40-50 50-60ก็ ไฟรูปเครื่องโชว์แต่เครื่องเนี่ยติดปกตินะครับเครื่องติดปกติไฟรูปเครื่องมันโชว์แสดงว่าเซ็นเซอร์บางอย่างมันมีปัญหานะครับแล้วผมก็ไม่ได้ช่างเครื่องเพราะฉะนั้น ต้องคุยอย่างนี้ก่อนว่า ผมก็ไม่รู้แล้ว อันนี้ต้องไปส่งช่างแล้วปุ๊บคราวนี้มันก็จะมีไฟบอกไฟเลี้ยวคือไฟเลี้ยวติดทุกดวงแต่ว่ามันจะมีไฟบอกไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ เนี่ย ไอ้ไฟตรงนี้ไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเวลาคนที่ขี่ไปถ้ามัน เราเปิดไฟเลี้ยวแล้วมันไม่กระพริบกระพริบบอกเนี่ยเราจะไม่รู้บางทีก็เปิดไฟค้างไปนะแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำไม่ทำงานนะและที่สำคัญคือเกจน้ำมันไม่ขึ้น นะ ก็ส่งช่างไปนะครับช่างก็ ทำกลับมาได้ประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์นะผมจะเรียกกี่เปอร์เซ็นต์ดี ก็ ตอนมาทีแรกที่ไปรับรถก็คือ ก็ไฟลูกเครื่องหายไปนะครับจะเปลี่ยนกรองไปลูกหนึ่งเพราะกรองมันตัน นะโอเค เซ็นเซอร์มันก็เลยฟ้องนะครับไฟตัวนี้ก็ขึ้นมาไอ้ไฟบอกไฟต่ำไฟสูงขึ้นมา เกจน้ำมันขึ้นมา ตัวนี้ไม่ขึ้นไฟบอกไฟเลี้ยวนะครับไม่ขึ้น ก็กลับมาถึงบ้านจอดไว้คืนหนึ่งเช้ามา ก็มาลองดูใหม่เกจน้ำมันไม่ขึ้นแล้ว นะไฟนี่ติดมั่งไม่ติดมั่งไฟนี่ไม่ติดผมเนี่ยเป็นคนประเภทแบบว่า คือ จริงๆแล้วรถพวกนี้จริงๆเราขายตามสภาพได้นะ ขายไปตามนั้นแหละคือขอให้เครื่องมันดีอย่างเดียวแต่ผมเป็นคนประเภทแบบว่า ไม่รู้เลยถ้าอันไหนที่ผมทำได้ ผมมองแล้วถ้าผมทำได้ ผมจะทำ คือช่างเนี่ยเขาไม่อยากรื้อรถพวกนี้ไล่ตำรถพวกนี้เพราะอะไรรู้ไหม พวกระบบสายไฟพวกนี้มันไล่ยาก เนี่ยพวกระบบสายไฟพวกนี้แล้วถ้าหนูมันขึ้นเราไม่รู้ตำแหน่งกัดเนี่ย โหใช้เสียเวลามากเนี่ยมันต้องรื้อหมดเลย นะ จนผมมาเจอตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งหนึ่งนะครับก็สายไฟขาดไป2เส้นตำแหน่งกลางรถยังไงมันก็ต้องรื้อรถอ่ะแล้วถ้า รื้อเจอตอนแรกผมคิดว่าไมค์มันเสีย นะคือชุดเนี้ยเมื่อวานผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันยุ่งผมก็กำลังทำงานมันติดพันผมเป็นคนทำงานแล้วผมไม่ค่อยอยาก ทำหลายๆเรื่องไม่อยากจะมาถ่ายคลิปคืออยากกระจายจดใจจ่อว่าเอาให้แม่งจบ นะครับ ก็ถอดชุดนี้ออกมามาไล่พวกเรือนไมค์ผมมองว่าเรือนไมค์มันไม่น่ามีปัญหานะก็มีสายไฟขาดอยู่เส้นหนึ่งก็เป็นสายไฟเลี้ยวสายไฟกระพริบของไฟเลี้ยวนี่แหละโอเคต่อเข้าไปทีแรกแม่งดับทั้งจอเลย ผมที่ใจไม่ดีเลยคิดไอ้เหี้ยกูต่ออะไรช็อตหรือเปล่าวะ นะสุดท้ายไม่ใช่ ก็สลับสายกันเลยใช่คงจะต่อปลั๊กผิดแหละไอ้ปลั๊กไฟเลี้ยวอ่ะเพราะมันสีแดงทั้งคู่เหมือนกันแม้เสียดายเมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะ ก็ต่อเสร็จทำการต่อ แล้วก็ไล่ใหม่ นะเพราะว่า เกจความร้อนมันยังไม่คือไม่ใช่เกจความร้อนไอ้เกจน้ำมันเนี่ยผมก็มาดูที่ถัง ว่าถังมีปัญหาไหมว่าเกมันอยู่ตรงนี้ นะอันนี้ปั๊มติ๊กมันแล้วก็เกอยู่ตรงนี้รวมกันด้วย ก็มาไล่สายมันก็ต้องแกะหมด แกะทั้งคันอ่ะแกะไปแกะมาแกะทั้งคัน เนี่ยก็ดูแล้วกันจนมันเหลือแค่เนี้ยจริงๆมันก็เหมือนกับแกะทั้งคันแล้วแหละอันนี้เปลือกบางชิ้นเรามองแล้วมันไม่เกี่ยวก็ยังไม่แกะออกมาขี้เกียจไปนั่นมัน นะเหนื่อย รถคันหนึ่งบางทีขายได้กำไรไม่เท่าไหร่หรอก แต่เราอยากทำให้มันแบบ ทำออกมาให้มันบางทีคนซื้อเราไปใช้อ่ะ ถ้าอุปกรณ์พวกนี้มันใช้ได้หมด แล้วคุ้ม มันก็จะขายง่ายขึ้นความคิดผมนะมันก็จะขายง่ายบางทีแฟนผมก็ยังว่าเลยว่า ขายไปแบบนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยนิสัยผมมันเป็นคนแบบนี้ไม่ค่อยปล่อยผ่านกับเรื่องแบบนี้เป็นคนค่อนข้างนิสัยผมทำงานละเอียดนะแต่เป็นคนพูดจาหยาบคาย คุยอย่างนี้ก่อน มันย้อนแย้งไหมไม่ย้อนแย้งอ่ะผมเป็นคนแบบนี้แล้วผมเวลาผมทำงานผมบ้างาน เมื่อวานเนี่ยผมว่าผมทำแล้วผมเหนื่อยแล้วนะ ก็ ไปนอนสักประมาณ 3-4 โมง นะทำตั้งแต่เช้า ประมาณ 8-9 โมงนะครับก็ลุยแกะไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆไล่ไปทีละชิ้น ไล่ตรงนี้ก่อนไม่เจอก็ไล่ไปถอดไปถอดไปเรื่อยถอดถอดถอดจนหมดแล้ว ก็ เจอพอเจอปุ๊บเราก็ไม่มั่นใจหรอกนะว่าสายไฟที่ผมต่อเข้าไปตรงเนี้ย มันจะใช่ทุกอย่างที่มันเป็นหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะใช่ นะครับน่าจะใช่แล้ว ก็พยายามไล่หาเพราะว่ารถเนี่ยเปิดออกมารถพวกเนี้ยจำไว้เลยนะที่มันเป็นรถแบบ รถสายพานเนี่ย ถ้าคุณจอดนานเนี่ยหนูมันชอบขึ้นเพราะที่ว่างข้างในมันเยอะข้างในมันจะโป่งไม่มีอะไรเลยมันแค่เป็นเปลือกคลุมไว้โป่งๆนะวันนั้นหนูมันชอบขึ้นแล้วสายไฟเนี่ยสำคัญอย่าจอดนานอย่าจอดเป็นปีถ้าจอดเป็นปีต้องดูแลเรื่องหนูให้ดี นะครับเพราะเข้าไปแล้วแล้วเป็นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์รุ่นนี้เป็นรุ่น แรกๆแล้วที่มันจะเริ่มมีเซ็นเซอร์เข้ามาคุมเยอะหลายตัวพวกนี้เป็นเซ็นเซอร์หมด นะตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ปีก เขาเรียกอะไรอ่ะ คันเร่ง เนี่ย พวกนี้มีผลหมดแล้วจะมีเซ็นเซอร์มานู่นนี่นั่นเวลานั่นปุ๊บ บางคันนี่วิ่งไม่ได้เลยนะสตาร์ทไม่ได้เลยนะ ก็ พูดง่ายๆผมเป็นคนเนี้ยต้องทำเอานะครับเวลาผมทำงานผมก็ คือบางทีงานพวกนี้ช่างเขาก็ขี้เกียจไล่อะนะเพราะว่าผมเข้าใจนะ อย่างผมไปเอาส่งไปให้เขาเนี่ยแล้วก็ทำมาได้แค่นี้เขาเก็บตังค์ผม300ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเพราะบางทีงานพวกนี้มันต้องใช้เวลาไง แล้วแกจะมารื้อรถทั้งคันวันเดียวแล้วจะมาเอาตังค์ผมเนี่ย มันก็เหนื่อยบอกตรงรถคันหนึ่งรื้อเหนื่อยนะเนี่ยรื้อเป็นกองเป็นชิ้นชิ้นเบาะ เอามากองไว้นี่หมดเดี๋ยวก็รอประกอบ นะครับเนี่ยผมก็ทำของผมไปเรื่อยๆผมบอกว่าบางที มันก็สนุกนะเวลาเราเจอรื้อแล้วเจอมีบางคันนะผมรื้อแล้วแม่งไม่เจอ บางคันรื้อแล้วแม่งไม่เจอ โอ้โหเหนื่อยอะแล้วแม่งไม่เจอปุ๊บ ต้องบอกว่าเอาไปส่งช่างนะ พอส่งช่างก็เสียตังค์แต่ผมเป็นคนประเภทแบบว่าขอให้กูได้ลองดูก่อน ประมาณนั้นน่ะขอให้กูได้ทำดูก่อนผมไม่มีใครอยากเสียตังค์หรอกผมก็ไม่อยากเสียตังค์บางทีรถมาแล้วมองเหมือนเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นอะไรเยอะนะมันน่าจะเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วแม่งก็ทำ บางทีรื้อไปทั้งวันน่ะหมดเวลาไปทั้งวันนะทำตั้งแต่เช้า 4-5 โมงเย็นก็ต้องแต่ผมเป็นคนไม่ยอมอะไรง่ายๆอ่ะผมประเภทแบบว่า แม่งต้องสุดจริงๆคือเอางี้หนึ่งถ้าเป็นรถ4จังหวะในเครื่องผมไม่รู้เรื่องแล้วแต่จะฟังออกเพราะผมขายรถผมจะใช้ฟังเสียง ขี่เครื่องข้างอะไรพวกเนี้ยจะรู้พอสมควรแต่ ถ้ามันนอกเหนือปุ๊บผมจะไม่รู้แล้ว นะอย่างระบบไฟอะไรพวกนี้ผมพอไล่ได้ แล้วชอบไล่เวลาไล่เจอเนี่ยมันมีความสุขอย่างหนึ่งคือ เจอปุ๊บมันพูดง่ายๆถ้าคนเคยทำรถหรือว่าเจอปัญหาทุกเรื่องแหละผมพูดอย่างนี้ดีกว่าทุกเรื่องถ้าคุณเจอปัญหาแล้วคุณสามารถแก้มันได้ไม่น้อยก็มาก คุณจะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆที่คุณแก้ปัญหาได้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้น มันเป็นกฎธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่า ยิ่งเป็นผู้ชายด้วยหรือว่าคนที่มันแบบว่าอะไรอ่ะ จะเรียกว่าไงอ่ะมีแนวทาง <laughs> เป็นเรื่องนักสู้หน่อยมันก็จะแบบ ยิ่งแบบกูไม่อยากเสียตังค์อ่ะแล้วรถเนี่ยบางทีมานะอย่างรถพวกเนี้ย มาต้นทุนมันค่อนข้างสูงอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากจะมาเสียตังค์หรอกนี่ตอนไปซื้อนี่เจ้าของบอกว่า เจ้าของ รถที่ส่งรถให้กันอยู่นี่บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะรถสวยเลยนะ ผมไปนี่โหนี่ขนาดไม่ต้องทำอะไรเนี่ยผมยังต้องรื้อทั้งคันเลยนะแล้วถ้าเป็นไอ้คันนี้ ไอ้คันนี้ก็คือเขามาอย่างนี้นะไอ้คันนี้มาตามสภาพผมมาขายตามสภาพนะขายถูกหน่อยนะไอ้ฟีโน่แดงนี่นะ มาก็ทำเบาะไปหน่อย แล้วก็พ่นสีนู่นสีนิดไปหน่อยก็ทำขายตามสภาพได้เพราะว่าเกเกิมขึ้นหมดแต่สายไม้ไม่ขึ้นเปลี่ยนสายไม้มันก็หายนะครับแต่คันเนี้ย มันเกน้ำมันไงพอเกน้ำมันปุ๊บบางทีคนใช้รถอ่ะมันก็ต้องแบบ มันของมันต้องมีไหมแล้วแบบไฟบอกไฟเลี้ยวเนี่ยมันควรจะมีถูกไหมแต่คราวนี้ถามว่าขายแบบนั้นได้เลยไหมแล้วให้เขาไปทำเอาเองได้ไหมมันก็ได้นะ มันก็ได้เพียงแต่ว่า จะพูดไงอ่ะ มันเวลาคนมาดูอ่ะมันจบยาก ด้วยที่ผมขายรถคือเราก็ต้องเราขายรถมือสองอยู่จะรู้ว่าเราต้องสร้างความพร้อมให้พอสมควรตรงไหนเก็บงานได้เราก็เก็บนะนี่ผมเก็บงานพวกรถใหญ่เนี่ยโห แค่ล้างอย่างเดียวก็เป็นวันแล้วนะ ถ้าเผื่อ เดี๋ยวถ้าเผื่อก็บอกไง เดี๋ยวได้คลิปนี้ผมลงไปเนี่ยไอคลิปทำรถเนี่ย แล้วมีคนสนใจมีคนอยากรู้อยากดูบางทีผมซื้อรถมาคันไหนที่มีเก็บงานล้างรถอะไรพวกนี้อย่าคิดว่ามันเป็นงานหมูนะล้างรถเก็บรถนี่ไม่หมูนะเพื่อจะเอามาขายได้อะเพราะฉะนั้นเทคนิคพวกนี้ จะรู้จักเฉพาะคนที่ขายรถ เด็กชงรถ อยู่ตามเต็นท์หรือว่าอะไรแล้วแต่พวกนี้จะรู้เทคนิคพวกนี้อย่างคนบ้านๆรู้จักแค่ล้างอย่างเดียวล้างให้เปลือกมันขาวอย่างเดียวแต่จะเก็บงานยังไงให้รถมันขึ้นมาดูดีเนี่ย ต้องเป็นคนที่ขายรถอย่างพวกผมนะครับหรือเป็นเด็กชงรถกันมาก่อนอย่างผมเนี่ยรถใหญ่ถ้าชงรถสมัยก่อนเนี่ยเขาจ้างผมทีหนึ่ง 2,000 3,000 นะคันหนึ่งถามว่าล้างอย่างเดียวเก็บชงรถทำไมมันแพงงั้น โหมันเหนื่อยนะแฟนผมนี่มาทำกับผมยังร้องเลยนะ เพราะว่า ผมทำงานเนี่ย เฉพาะห้องเครื่องอย่างเดียวเก็บให้มันสวยให้มันสะอาดมันขาวมันใสทุกอย่างเนี่ยน้ำยาน้ำเยอล้างมีหลายชนิดเนี่ย ห้องเครื่องอย่างเดียวต้องมี 3-4 ชั่วโมงอะภายในอีกเผลอๆรถบางคันในวันเดียวไม่จบ นะครับวันเดียวไม่จบถ้ามันคันไหนต้องรื้อพรมเนี่ยหนักเลย 2-3 วันน่ะ ถ้าวันไหนแดดไม่ดีด้วยเลิกคุยนะ ก็ประมาณนี้วันนี้เดี๋ยวมาถ่ายดูประมาณนี้เดี๋ยว คันนี้ตอนนี้อยู่สภาพนี้นะ แต่เดี๋ยวถ้ามันประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะมี <laughs> รีวิวให้ดูก่อนแล้วผมประกอบเสร็จแล้วแล้วจะให้ดูอีกทีตอนนี้ว่า ออกมาเป็นคันเรียบร้อยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอย่างนั้นดีกว่าน่าจะสนุกน่าจะสนุกนะผมก็ไม่รู้เพื่อนๆสนุกกับผมหรือเปล่า แต่มันเป็นงานของผมไงถ้าผมมีงานพวกนี้ทำอยู่เนี่ยก็เลยบางที พวกนั่งคุยกับน้าโนเนี่ยบางที อย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับไม่ค่อยได้ดูไม่ได้นั่งดูอะไรมันก็เลยกลายเป็นว่า บางทีเดี๋ยวมันจะเงียบซะช่องมันจะเงียบไม่มีอะไรดูเดี๋ยวมันจะน้อยหน้าคนอื่นเขา นะครับเดี๋ยวมันจะน้อยหน้าคนอื่นเขาก็โอเคเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับผมไม่คิดว่าทำคลิปนี้ก่อนดูแก้ขัดกันไปก่อนนะครับก็คลิปเก็บงานรถแบบนี้ นะเดี๋ยวเก็บเสร็จเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งช่วงท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวเผื่อมีคนสนใจก็ทักผมมาได้ นะไปเดี๋ยวผมทำให้ดูเอาให้เสร็จรอบคันนะครับ นี่นะครับตอนนี้สภาพก็จะมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับก็คือ ตัวนี้ขัดสีแล้วนะครับล้างคือล้างทั้งหมดล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือเราต้องทำความสะอาดแบบนี้เลย นะเท่าที่จะสะอาดได้นะครับนี่คือภายในห้องเครื่องเขา นะต้องแบบนั้นเลย นะครับคือรถคันนี้มันมีแววต้องคุยอย่างนี้ก่อนรถบางคันเราทำไม่ได้คือมันไปขัดไปอะไรเขาก็ไม่ได้ นี่แผ่นป้ายเปลี่ยนขัดสีใหม่ นะครับ เก็บพวกอย่างที่ผมบอกนะ อุปกรณ์ที่เขาใช้ไม่ได้เราก็ทำให้ใช้ได้อันไหนใช้ได้ก็ต้องทำให้ใช้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ นะ เนี่ยจนมาเป็นอย่างนี้ขัดสีจนแบบก็ถือว่ารถมันมีแววนะ ใช้ได้แหละคันนี้นะครับ พูดถึงนะทำขึ้นมาแล้วมันก็ บางคันมันทำแล้วมันก็เหนื่อยแต่บางคันทำขึ้นมามันก็ เห็นแล้วเห็นงานแล้วมันไม่ค่อยเหนื่อยไม่เหนื่อยอ่ะ นี่อย่างเงี้ยขัดสีแล้วสีมันขึ้นสวยอย่างงี้ก็โอเคครับ นี่ใต้บอกวันนี้ต้องล้างหมดพวกนี้เหนื่อยเหมือนกันนะทำรถขายนี่พูดถึงนะ ไม่ใช่เป็นงานที่มันแบบว่าถ้าคนไม่เคยทำก็ มาซื้ออย่างเดียวก็ต้องทำให้เขาเห็นว่ารถมันสวยมันนี่เนี่ยถึงจะขายได้เนาะแต่ไม่ได้เอารถเน่ามาทำนะผมไม่นิยมแบบนั้นก็คือผมไปซื้อรถผมก็ดูซื้อแพงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีภาพอาจจะเป็นภาพรีวิวอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ผมถ่ายขายรถเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเอาไปลงให้ท้ายคลิปนะครับ อันนี้ก็10,000 กว่าบาทนะถ้าเผื่อเพื่อนๆสนใจอะไรก็ ลองทักกันเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวถามมันทักไปที่ไหนก็ทักมาในนี้แหละนะ 17,900แล้วกันนะทะเบียนภาษีไม่ขาดนะ ภาษี67นี่แหละ นะครับ รถวิ่ง 20,000 โล 20,000 กว่าโล นะจอดซะเยอะจอดจนหนูขึ้นกับสายไฟอ่ะนะแต่เครื่องดีนะ เครื่องเสียงนิ่มเลยนะ ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็คลิปเราช่องเรามันเป็นแบบนี้แหละคุยกันแม่งทุกเรื่องแหละตอนแรกผมกะคุยเรื่องปลาอย่างเดียวปลาก็ยังมีอยู่นะ ยังเล่นอยู่นะ มันจะไม่เล่นแต่ว่าช่วงนี้ drop ลงไปก็คือ ก็อย่างที่บอก นะ เนี่ยก็ยังมีอยู่ ปลาก็เอารถก็จะขายเอาแต่ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงไปให้เพื่อนๆดูนั่นเอง นะครับเพราะว่ามันซ้ำไง ปลาเรามันมีอยู่ หลายบ่อจริงแต่มันก็จะซ้ำกันแล้วผมมองคุยไปคุยมามันก็เรื่องเดิมซ้ำๆวนๆเวียนๆนะ เนี่ยปลาส่งปลาสอดก็มีให้ถ่ายแหละแต่ว่าผมมองแล้วมันซ้ำซาก ก็เลยเฮ้ยไม่ถ่ายดีกว่า ถ่ายคือถ่ายแหละแต่ว่ามันแบบเอาหลายๆเรื่องอ่ะมันจะได้มีเรื่องคุยเยอะๆนั่งคุยกับน้าโนเนี่ยผมว่ามันกว่ามาปลาอย่างเดียวนะตอนนี้ปลาหลบนะกินอาหารกันหมดแล้ว นะกระตรงกระสอบนี่ก็ดูกันเล่นๆมันเพลินไปพอให้ได้จุ๋มจิ๋ม นะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับฝากกด sub ด้วยนะครับกด sub ไปด้วยนะครับแล้วถ้าใคร นะครับใครอยากกดแล้วกดเลยกดให้เต็มที่นี่มี ปลาหมอไทเกอร์อยู่ด้วยนะนี่อ่างปลาสอดผมเนี่ยเลี้ยงกันผสมกันไปหมดแล้ว นะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับจนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right.